ควันหลงสื่อจีนโหมกระแส บทใหม่ของ Amazing Thailand ชาวจีนแห่ร่วมงานเทศกาลไทยในปักกิ่ง ตั้งตารอเที่ยวไทย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็นำควันหลงจากสื่อจีนนะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ซึ่งทางสำนักงานสื่อจีนของสำนักข่าวซินหัวนะคะ ก็ได้พาดหัวข่าวเอาไว้ว่าชาวจีนแห่ร่วมงานเทศกาลไทยในปักกิ่ง ตั้งตารอเที่ยวไทยนะคะ ซึ่งประชาชนที่ได้ต่อแถวยาวเหยียดเพื่อรอเข้าร่วมงานเทศกาลไทยประจำปี 2023 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11-12 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ทำเนียบเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงปักกิ่ง ท่ามกลางสภาพอากาศอันแปรปรวนในช่วงของเดือนมีนาคม สำนักข่าวซินหัวและกลุ่มสื่อจีนรายงานข่าวอีเวนต์เทศกาลไทยประจำปี 2023 ที่กรุงปักกิ่ง เพียบพร้อมด้วยบูธขายอาหารและขนมไทย โดยเฉพาะมะพร้าวอ่อนนำเข้าจากไทยที่ได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมเป็นจำนวนมาก ขณะที่ผู้เข้าชมสามารถเลือกที่จะแต่งกายด้วยชุดไทยโบราณ เดินถ่ายภาพภายในงาน ซึ่งให้บรรยากาศราวกับว่าเดินอยู่ในตลาดเมืองไทย งานเทศกาลไทยประจำปี เป็นหนึ่งในกิจกรรมทางวัฒนธรรมไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปักกิ่ง โดยงานปีนี้ได้ดึงดูดผู้เข้าร่วมมากกว่า 6,000 คน และรวบรวมอาหารไทยมากกว่า 50 เมนู จากร้านอาหารไทยชื่อดังเกือบ 20 แห่งทั่วปักกิ่ง คุณอรรถยุทธ ศรีสมุทร เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศจีนเผยว่า อาหารไทยรสชาติต้นตำรับที่มีให้เลือกสรรหลากหลาย ถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นของงานปีนี้ โดยต้มยำกุ้ง ส้มตำ และคอหมูย่าง เป็นเมนูที่ได้รับความนิยมมากที่สุด พงษ์เชฟชาวไทยประจำร้านอาหารไทย เวรี่สยาม เผยว่าเขามาออกบูธที่งานเทศกาลไทยบ่อยครั้ง จนมีลูกค้าติดใจฝีมือและตามไปกินถึงที่ร้าน ด้านคุณสุขุมาน ตู้หญิงไทยเจ้าของร้านอาหารไทย ซึ่งแต่งชุดไทยมาออกบูธปีนี้เผยว่าเธอเตรียมเมนูแปลกใหม่อย่างกุ้งดองสไตล์ไทยมาให้ผู้ร่วมงานได้ลิ้มลองกัน และหวังว่าความกระตือรือร้นของเธอจะทำให้ลูกค้ารู้สึกราวกับว่าคนไทยกำลังทำอาหารให้แขกกินที่บ้าน จินหนึ่งในผู้เข้าชมงานกล่าวว่าเธอชอบวัฒนธรรมไทยและประทับใจในความกระตือรือร้น และความเป็นมิตรของคนไทย โดยเธอตั้งตารอที่จะเดินทางเยือนไทยอีกครั้งในอนาคตอันใกล้ คุณอรรถยุทธกล่าวถึงความรู้สึกดีใจที่ไทยยังคงเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนอยากไปหลังจากเกิดโรคโควิดระบาด พร้อมแสดงความหวังว่างานเทศกาลไทยนี้จะดึงดูดผู้คนเดินทางไปเที่ยวไทยให้มากขึ้น นอกจากนี้กลุ่มสื่อกระแสดังหลักในจีนยังให้ความสนใจรายงานข่าวอีเวนต์เทศกาลไทยในปักกิ่ง โดยพาดหัวข่าวกันว่างานเทศกาลไทยครั้งนี้แสดงถึงบทบาทใหม่ของ Amazing Thailand อย่างเต็มไปด้วยชีวิตชีวา และเป็นกิจกรรมอีกครั้งที่ทำให้ชาวจีนรู้สึกประทับใจในความอบอุ่น และมิตรไมตรีของคนไทย และหลังจากที่ข่าวคราวเรื่องนี้ได้เผยแพร่ออกมานะคะ ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวแอดจะขอนำความคิดเห็นจากชาวเน็ตไทย มาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ชมได้รับชมร่วมกันนะคะ โดยความคิดเห็นแรกนะคะ เขาก็บอกว่ากระทรวงอื่นทำงานชวนนักท่องเที่ยวมาไทยแทบตาย ก็ขอให้บางสำนักงานอย่าตั้งด่านลอยไถตังนักท่องเที่ยวกันอีกเลย แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมคอมเมนต์นี้ว่า จับได้ต้องเอาให้หนักให้หมดอนาคตไปเลย บ่อนทำลายเศรษฐกิจไทยทางอ้อม คอมเมนต์ต่อมานะคะ ความสัมพันธ์ยาวนานมิตรที่ดีที่สุดของไทยที่พึ่งพาอาศัยกันมานานจากอยุธยาจนตราบทุกวันนี้ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมคอมเมนต์นี้ว่า เชียงใหม่จีนซื้อที่ซื้ออาคารไปเพียบ แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมจากคอมเมนต์ด้านบนว่า มิตรที่ดีที่สุดแต่ FDI บ้านเรา ญี่ปุ่นขึ้นเบอร์หนึ่งมาเสมอ เป็นประเทศที่ทำให้เรากลายเป็นผู้ผลิตยานยนต์และสามารถลืมตาอ้าปากได้ ญี่ปุ่นก็ครองอยุธยามายาวนานครับ มากันทั้งโรงงาน ถ้าจีนจะเข้ามาเชียงใหม่ก็ไม่แปลก แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมอีกว่า จีนสร้างงานให้คนไทยเหมือนพี่ยุ่นไหมครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะเขาก็บอกว่านักท่องเที่ยวชื่นชมก็ดีอยู่หรอก แต่พสกนิกรที่คิดจะยึดครองเศรษฐกิจเบ็ดเสร็จไม่เอา ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า วันแรงงานสากล 1 พฤษภาคมที่จีนจะมีวันหยุดยาวทุกปี คงจะมีนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวไทยมากมายแน่นอน วันสงกรานต์ก็คงมีนักท่องเที่ยวจีนที่มีเงินหรือไม่ก็พวกที่ไม่ได้ทำงานแล้ว ไม่ต้องอาศัยวันหยุดราชการกัน วงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในประเทศไทยต้องเตรียมตัวรับโอกาสนี้เร็วๆนี้ จากนักท่องเที่ยวจีนเต็มอัตราแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่าทำยังไงก็ไม่เหมือนเมืองไทยหรอกครับ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมว่า จีนเขารักเขมรช่วยกันโปรโมทขแมร์อยู่ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ คุณค่าแห่งศิลปะวัฒนธรรม วัฒนาการ ความสุขสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย รวมทั้งน้ำใจไมตรีของคนไทย เป็นที่ชื่นชมอย่างชัดเจนในสายตาของประชาคมโลก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ดังแค่ไหนไม่รู้ รู้แต่ Golden Week ปลายเมษา ตั๋วจีนมาไทยแพงมาก และการบินไทยก็แทบเต็มแล้ว ส่วนคอมเมนต์นี้เขาบอกว่า แบ่งไปเที่ยวเขมรกับลาวบ้างก็ได้นะ โดยเฉพาะกลุ่มจีนที่หนุนหลังฮุนเซน ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ในขณะที่ทูตจีนประจำเขมรกำลังทำร้ายไทย พอมาเห็นคลิปนี้รู้สึกดีจังที่คนจีนอีกมากมายยังรักประเทศไทย แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมว่าทูตจีนในไทยต้องทำงานแล้วล่ะครับแบบนี้ แอดก็ขอส่งท้ายด้วยความคิดเห็นอีก2ความคิดเห็นนะคะ เขาก็บอกว่ารักเมืองไทย เมืองไทยน่าอยู่น่าเที่ยว อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาก็บอกว่าเทศกาลสงกรานต์สนุกสุดๆ คนจีนต้องมาเที่ยวสักครั้ง และหน้าผลไม้พอดีไม่มาไม่ได้แล้ว นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนจากชาวเน็ตไทยนะคะ แล้วคุณผู้ชมคุณผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง ก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนทัศนคติซึ่งกันและกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ และขอความกรุณานะคะ แสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพและสร้างสรรค์นะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอฝากประชาสัมพันธ์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากแอดนะคะสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ